อ่าไปต่อครับผม ep สาม อ่า ep สามไปต่อ นะครับ หลังจาก ep สองจบไปแล้วนะครับผม โอ้ ปืนใหญ่มาโพดเลย เบิ่งให้หน้าตรงนี้พี่น้องเอ้ย สวรรค์ก็เจ้าบ้านเขาแล้วเนาะ ให้หน้าตรงนี้ไหม เอ้ย มันคักเลยครับหน้างามเนาะ แต่ว่าตรงนี้เพิ่นก็ว่านแล้วนี่ตรงนี้ก็ว่านเหมือนกันนะครับผม ตรงนี้ก็ว่านนะ เพิ่นว่านเขาแล้วนะครับโอ้งามงามงาม แต่เฮ็ดไร่เฮ็ดนานะครับบ่อึดข้าวอึดน้ำกินน่ะ จังซี่ล่ะอีสานบ้านเฮาเนาะ ดีเบิดทุกอย่าง ไม่มีอะไร ที่จะดีเกินบ้านเรา อยากเฮ็ดกินทุกสิ่งทุกอย่างโอ้พวกวัยรุ่นไปหาเที่ยวสิกลับบ้านนะบ่นะครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ อืม อืม บ้านริมเขื่อนบ้าน อ่าทางนี้เขาเป็นบ้านเหนือเขื่อนนะครับผม อะไรคือตัวเขื่อนอุบลรัตน์เนาะครับผมแต่ว่า บ้านผมเนี่ยเป็นบ้านท้ายเขื่อนมาที่นี่ เออ โอ้นี่เพิ่นก็ว่า กำลังการทำงานเนาะครับผมอยู่นี่เนาะ แมคโคร อ่า อันนี้ก็เขื่อนนะครับต้องไปเป็นบ้านเอ่อ บ้านเก้าคา บ้านเก้าคาครับผม อ่า อันนี้ก็เขื่อนอุบลรัตน์นะครับ โอ้เขื่อนอยู่ไกลๆ ท้องไงท้องหน้านี่ก็ต้องเริ่มเรียนหน้าแต่เดี๋ยวนี้นะครับถ้าน้ำบ่ ท่วมนี่เบิดสิทธิ์เลยนะครับผม <coughs> ถือว่าเบิดสิทธิ์ โอ้หน้าเขาเจ้านะครับ <coughs> แต่ว่าคันบัดยามน้ำท่วมนี่ติผมสิได้เข้าเขาเจ้านะครับผม น้ำท่วมนี่ แต่ว่าก็เฮ็ดนาก็ต้องเสี่ยงดวงคือกันนะครับผม เพราะว่าบ่รู้ว่ามันสิท่วมยามใด หน้านะครับโอ้สวัสดี <coughs> ไปเรื่อยๆแหละครับผม ถ่ายภาพบรรยากาศแต่พอให้แม่พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ เอฟ ซี ได้เบิ่งนะโดนๆสิมาถ่ายนะครับผม แต่การขากล้องเนี่ยมันบ่เปลี่ยนใจให้นะครับเด้ออาจสิโงกๆเงียกๆเนี่ย นะครับ อาจจะโงกๆเงียกๆงึ่งๆงากๆเนี่ยขากล้อง ขากล้องก็เป็นขากล้องพระราชทานดอก อ่า อืม โอ้สุดยอดครับสุดยอด แต่มาในสูดอากาศบริสุทธิ์นะครับ สูดอากาศบริสุทธิ์ โอ้มันละมีแห้งครับ เลี้ยวซ้ายเข้า บ้านเก่าคา อ่านะครับผม เป็นภูเขาทิวทัศน์อย่างสวยงามนะครับ แถมด้วยป่าไม้แล้วก็ไร่นาเลือกสวนไร่นาเบื้องใด เบื้องตรงหน้าเขานะครับคลิปนี้นะครับตรงไงตรงหน้าเถียงหน้าหน่อยค่อยนั่ง แต่นั่งบ่มากก็ค่อยไปก็ค่อยไปรถนะครับผมนั่นแหละเถียงหนึ่ง เถียงนั้นบ่เป็นตะค่อยผู้ใดตรงนั้น นี่น่าเป็นตะค่อย นะครับ เถียงนาน้อยคอยนาง อืม ตีนเขาเนาะครับโอ้ย มัน มันคือจะเถียงไปอยู่จังซี่เนาะคือมันมันสุดแล้วครับ บ่ต้องบรรยายอิหยังได้เลยครับ คือมันสุดยอดแล้วนะครับเฮ็ดเถียงนาลายตีนเขาเนี่ย สุดยอดแล้ว ต้องเบิ่งน้ำด้วยครับน้ำเขาเจ้าเนาะครับ เอากุ้งมาปล่อยบ่เนี่ยโอ้ยน้ำมันสีสีสีเด้อกุ้งมาปล่อยนี่ตัวใสปิ้งเลยแหละ นะครับ แล้วก็เบิ่งแม่น้ำเขาเจ้าไปนี่โอ้ยปลา เอ้ย แต่ว่าต้มน้ำทาได้เลยกันมีปลานั่นจังนะครับ สุดยอดสุดยอดครับ อีสานบ้านเฮา อยู่ไสก็บ่มีขายครับ อากาศแบบนี้สภาพจังซี่ บรรยากาศแบบนี้วิวแบบนี้นะครับผม สุดยอดเลยครับทั้งๆ ป่าไม้ร่มรื่นเขียว เบิ่งละเพื่อนหูเพื่อนตางามหูงามตาดีครับ มันก็ เบิดเท่านั้นแล้วเนาะ ชีวิตมนุษย์เฮา อยากหยังปลูกฝังกินเอา อยากได้ก็ปลูก เออ อยากอะไรก็ปลูกปลูกอะไรที่อยากนะครับผม ปลูกฝังลงไปเดี๋ยวมันเกิดมาก็ได้กินหมากกินผลกินหน่วย นะครับ คือผมว่าคือมันสุดแล้วนะครับผม โอ้ยหัวทองกำปั้น ต้องดูขับรถขับล่ามันจะสอน เด็กน้อยวัยรุ่นซุมือนี่โอ้ยยอมยอม สุดยอดครับสุดยอด ป่าไม้ อันนี้ก็เป็นอีหยังล่ะเขาเอิ้น เนี่ย ไปแล้วโอ้ยหัวทอบังแข้ง ขับรถตะสวรรค์จักหน่อย <laughs> เพราะว่ายังได้คิดพ่อเจ้าของตะกี้สันดอก คิดพ่อเจ้าของจะสมัยตะกี้นะครับมัน สุดยอดแล้ว <coughs> เด็กน้อยสมัยซุมื้อนี่โอ้ยมัน เบิดเท่านั้นครับ เราก็จะว่าไปหลายดอกแต่ถ้ามันเถียงลูกเถียงหลานเจ้าของ อ๋อนะครับไปเรื่อยๆครับผม เป็นภูเขา ฝั่งทางนี้ก็เป็นเขื่อนคือเก่าแหละครับ ตรงไงตรงหน้า ครับ สุดๆนะครับผม มันไม่มีอะไรตำหนิตีเตียนแล้วนะครับผม คือมันสุดยอดแล้ว อืม โอ้ย เจอแล้วครับเจอแล้วเจอนักเลงแล้วครับผม ยืนกลางเลี้ยนเลย โอ้ย เอานะครับไปเรื่อยๆครับผม มุ่งหน้าสู่ ตลาดเขื่อนอุบลรัตน์ครับผม ไปครับ สุดยอดครับสุดยอด โอ้ยผมว่าสิว่าขับเร็วไหม จังไหนคือเจ้าเจ้าไปเนาะไปเนาะ ฮ่าฮ่าฮ่า เอาไปก็ไป สองข้างทาง สาบัวครับสาบัวบัวสาครับ อ๋อภาคกุริต้า โอ้ <coughs> บ้านภูคำเบ้าเด้อพี่น้องเอ้ย <coughs> เขตบ้านภูคำเบ้า นี่แหละโอ้ตรงไงตรงหน้าข้าเจ้าเนาะ บ่มีหม่องใดให้ได้ว่างเลย <coughs> การหาการทำมาหากินเนาะ ก็เป็นธรรมดา มาจาก โอ้ย โอ้ย โอ้มาแล้ว เอ้ย โอ้ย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  ไปเตียกทางมันสั่น <laughs> โอ้ สุดยอดครับสุดยอด อันนี้ปากทางเลี้ยวเข้าบ้านภูคำเบ้านะครับผม เนี่ยนะครับ แล้วเราก็ตรงไปเข้าเขื่อนอุบลรัตน์อย่างเดียวครับ <coughs> โอ้ย เดี๋ยวเลี้ยวลงไป ทางบางแสนนะครับ <coughs> เอ้ย สุดยอดครับสุดยอดทิวทัศน์วิวหลักล้านเลย ไม่โอ้นก ต่อไปก็จะเป็นซ้ายมือผมก็จะเป็น บางแสนสองนะครับ ทางลงบางแสนสอง นะครับยินดีต้อนรับสู่เขื่อนอุบลรัตน์นะครับป้าย บางแสนสองทางหน้าผมนะครับเลี้ยวซ้าย อ่านะครับ ซ้ายมือผมจะเป็นบางแสนนะครับ หาดบางแสนสองนะครับ อ่านี่นะครับรถซิ่งนะครับบางแสนสอง บางแสนสอง แต่ผมจะไม่ได้แวะอ่า ผมจะออกสู่ตลาดเลย นะครับเนี่ยบางแสนสอง <coughs> สุดยอดครับสุดยอด โอ้น้ำมันบกครับพอดีตัวนี้ครับเบิ่งกัน จอดมันจะเข้ากัน โอ้ย โอ้แพ้กันหลายนะครับ บางแสนสองนะครับมึง